สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับพบผมบอยครับอ่ะคลิปวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาเก็บ case study กันต่อนะครับ โดยวันนี้นะก็ สำหรับผมนะผมก็จะมาแชร์ตัว ที่ต่อเนื่องจาก วันก่อนนะครับ วันอังคารนะต่อเนื่องมาจนถึงวันพุธนะครับ ก็จะเห็นว่าวันอังคารนะครับที่ เรามองว่า ชุดนะครับที่เป็นชุด sell เนี่ย สวยๆก็คืออยู่โซนบนใช่ไหมครับ แล้วราคามันก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยมีตัวเส้นกดที่เป็น trend line ขาลงนะครับ ประคองไว้แบบนี้ใช่ไหมอ่าแต่ว่า เมื่อประคองไปถึงจุดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าเกิดการ break out นะ เกิดการ break out แล้วก็สิ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมก็คือ ตรงนี้ใช่ไหม เปิดนะครับ เปิดวันพุธมาเนี่ย ราคาทิ้งตัวแรงตรงนี้ ปึ้ง จังหวะที่ทิ้งตัวแรงตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่ะเนี่ยตอนที่ไป test ใช่ไหม test trend line นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แปลกใช่ไหมเพราะว่าภาพยังเป็นขาลงอยู่ มีเทรนประคองนะครับ ดังนั้น แรงขายมันก็เข้ามาได้นะครับ อ่ะแต่ว่า จังหวะที่ทิ้งตัวลงตรงนี้ครับ อ่า ทิ้งตัวลงตรงนี้ เรานะครับ จะเริ่มสังเกตเห็นนะว่าลงไปซ้ายมือ เฮ้ย ถ้าบางคนมองก็คือ ซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นแถบแนวรับแล้วแหละ อ่า ใช่ไหม ถ้าถ้าเรามอง time frame สี่ชั่วโมง อ่ะสี่ชั่วโมงก็คือมัน มันเหมือนว่ามันชน แนว ที่เป็นเนื้อเนื้อเทียนตรงนี้แหละใช่ไหมครับ อ่า นี่นะครับ มันก็คือแนวนี้นะ ดังนั้น เราต้องรู้นะว่าแนวรับที่เป็นโซน นะครับ ที่มีโอกาสรองรับราคาได้เนี่ย ก็คือมองตั้งแต่โซนนี้ เพราะว่า ไอ้ไส้เทียนแท่ง แท่งสีแดงแท่งเนี้ยนะครับ ไส้เทียนมัน ไส้ตรงนี้ อิงกับเนื้อนะครับ ราคาปิดของแท่งแดงและราคาเปิดของแท่งเขียว แล้วก็เป็นไส้ของแท่งนี้ ดังนั้น จุดเนี้ย มันจึง มองข้ามไม่ได้นะครับ มองข้ามไม่ได้ แล้วเราซูมเข้าไปก็คือ เนี่ยนะครับ ราคาก็ลงไปชนใช่ไหม แล้วก็ดีดกลับนะครับ อ่า มีแรงซื้อเข้ามานะ แต่ว่า ก็ สำหรับผมนะ ผมก็ไม่ได้ไป aggressive ก็คือเข้าไปลุยเลยนะครับ ก็ยังนะ เพราะว่ามันเป็นช่วง คือเรารู้แหละว่าช่วงเช้าถ้ากราฟมันทิ้งตัวลงหรือว่าอะไรแบบนี้ มันมีโอกาสมากนะครับ มันจะเป็น คือถ้าถ้าเราจับความสัมพันธ์ที่เป็น ช่วงเช้าเนี่ยนะครับ timing ของช่วงเช้า เราจะเห็นว่ามันจะเป็นจังหวะงัด เห็นไหม งัดแล้ว เฮ้ย เอ้า ลงเฉยเลย แล้วตรงนี้อะ ทุบแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ หรือว่ามันจะเหมือนกับเมื่อวานวะ อ่า เห็นไหม อันนี้คือ คือเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ การดูนะครับ การสังเกตนะครับว่าเฮ้ยบนเวลาที่ใกล้เคียงกัน อันนี้ก็เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงกราฟดีดขึ้น อันนี้เจ็ดโมงกราฟทุบเฮ้ยนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคา ก็ปรับตัวนะครับ ออกข้างไปเรื่อยออกข้างไปเรื่อยเพราะว่าตลาดมันก็ยังซึมๆใช่ไหมเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวดอลลาร์เนี่ยนะมันจะไปเริ่มวิ่งจริงๆจังๆก็คือช่วงบ่ายใช่ไหมฝั่งยุโรปเปิดนะครับ หรือว่าช่วงเย็นช่วงหัวค่ำเลยนะครับ ช่วงที่ตลาดฝั่งอเมริกาเขาเปิดใช่ไหมดังนั้นช่วงนี้ไม่แปลกครับที่มันจะซึม สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือถ้าเราจะเทรดพวกกราฟอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าตลาดบ้านเขาเปิดหรือยัง อย่างเช่นตรงนี้เกี่ยวข้องกับฝั่งดอลลาร์ใช่ไหมครับ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยดอลลาร์เนี่ยมันเปิดประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปรีบเทรดเลยรอเรารอทุ่มครึ่งก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันมีสัญญาณทางกราฟเทคนิคแบบสวยๆจริงๆเราค่อยเทรดนะครับอ่าจึงเป็นที่มาว่ามันมีชุดหนึ่งนะครับช่วงบ่ายโมงอ่าฝั่งยุโรปเปิดแหละใช่ไหมครับอ่าตลาดฝั่งยุโรปเปิด แล้วมันเป็นจังหวะที่กราฟนะครับ break out ตรงนี้พอดีเห็นไหม break out หัวตรงนี้อ่าเราก็จะเห็นนะครับว่า ราคาเนี่ยมีการลงมาลงมาลงมาทำ high และ low ต่ำลงเรื่อยๆเป็นขาลงใช่ไหมแต่จังหวะ break out ตรงนี้ครับการ break ตรงนี้มัน break high ก่อนหน้าด้วยก็คือ ถ้าเรามองตรงนี้เป็น high high ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆตรงนี้เป็น high ใช่ไหมตรงนี้ราคาทะลุ high อ่าดังนั้นเราอาจจะมองได้ว่าเฮ้ยมัน break market structure หรือเปล่าวะอ่า break โครงสร้างของราคาที่เป็นขาลงหรือเปล่าวะนะครับ มันก็เป็นที่มานะว่ามันอาจจะเป็น pattern กลับตัวแหละเออ ซึ่งเราจินตนาการไว้ก่อนเราไม่รู้ใช่ไหมอ่ะดังนั้นเมื่อเราได้แบบนี้ครับ ตอนที่ผมเทรดผมก็จะมี trend line เส้นหนึ่งที่เราตีประคองฝั่งขาขึ้นไว้นะครับ เพราะว่าคือเราก็เราก็ไม่มั่นใจแหละว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าเราเนี่ยต้องหาอะไรก็ตามที่มันมาช่วยนะครับ ช่วยทำให้เราโฟกัส แล้วก็แบบเวลาเสียเวลาพลาดอะไรแบบนี้ให้พลาดน้อยที่สุด ผมก็เลยตี trend line เส้นนี้มาช่วยประคองนะครับ เพราะว่าถ้าราคามันไม่หลุด trend line เส้นนี้เล่นขึ้นได้ อะไรแบบนี้ผมผมผมใช้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมมาแชร์ trick เนาะแล้วก็มันจะมีจังหวะนะครับที่ราคานะครับลงมา test จริง ๆ แล้ว test ตรงนี้นะครับ มันไปอิงกับแนวรับตรงนี้ด้วยใช่ไหมอ่ามาอิงกับแนวรับตรงนี้ด้วยนะครับ มันจึงเป็นจังหวะที่ เป็นจังหวะเข้าได้นะครับ แล้วก็ stop loss แคบมากเลยนะครับอ่าดังนั้นวันนี้ที่ผมแชร์ตรงนี้ก็คือมันมีจุดเข้าจุดหนึ่งที่สวยมากๆ แล้วก็ stop loss อยู่แค่ประมาณร้อย ร้อยจุดนะ แล้วก็ถ้าลากขึ้นไปคือเราก็ ถือ run ไปเรื่อยบนเทนตรงเนี้ย ถ้ามันไม่หลุดเทรนแล้วก็ไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อย ตรงนี้ก็คือวาง อาร์ อาร์ ไว้คร่าวๆเนี่ยยังไงก็คุ้ม เพราะว่าถ้าถ้าวางถ้าไปที่ high ล่าสุดเนี่ย อ่า มันก็จะได้ประมาณ สาม เท่าแหละ มันก็ถือว่าเป็นจุดเข้าเทรดที่คุ้มค่าแล้วนะครับ อ่า ดังนั้นตรงนี้สำหรับทองคำนะ เนี่ย คือถ้าเราใช้ตัว trend trend line เส้นนี้ประคองไปเรื่อยเนี่ย จะเห็นนะครับว่ามันก็กว่าจะหลุดนะ ตรงนี้เห็นไหม อ่า ไปหลุดตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ไปหลุดตรงเนี้ยเราอาจจะเก็บกำไร เนี่ย เก็บเลย เห็นไหม ตรงนี้เก็บกำไรครับ ดังนั้นเข้าตรงนี้ ออกตรงนี้ เฮ้ย ง่ายๆเลยเห็นไหม ไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะครับ ใช้เทคนิคแบบง่ายๆ ดูเทรนดูแนวรับนะครับ เล่น อันนี้คือเป็นรูปแบบของการเล่นสั้นภายในวันเนาะ ก็เป็น day trade แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งกราฟมันก็วิ่งขึ้นไปพันจุดนะ แต่เราไม่เก็บด้านบนใช่ไหม เรามาเก็บตอน break trend นะครับ อ่า break trend เนาะ แล้วก็เมื่อกราฟนะครับวิ่งขึ้นชุดนี้ไปจบแล้ว โอเคนะ ตรงนี้จบไปใช่ไหมครับ มันก็มีอีกชุดหนึ่งสวยๆนะครับ อันนี้อาจจะได้ อ่า ประมาณนี้นะ สามเท่านะครับ โดยประมาณ แต่ถ้าใครได้จุดเข้าที่เป็นโซนด้านล่างตรงนี้ก็จะได้ห้านะ ก็ถือว่าเยอะนะ สามถึงห้าเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ใครเล่นโซนนี้นะครับ โอเค ถัดมาคือราคามันปรับตัวลงมาใช่ไหม ซึ่งผมจะให้ดูนะครับ เวลาที่ราคาปรับตัวลงมาตรงนี้เนี่ย เอาละ ตอนนี้ราคาเข้าสู่ช่วงอะไรครับ ช่วงฝั่งอเมริกาเปิด ใช่ไหม ประมาณทุ่มครึ่ง อ่ะ ตลาดฝั่งอเมริกาเปิดแล้วนะครับ ราคาก็ยังปรับตัวลงเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราลอง เราลองดูนะครับ ผมขยับเส้นตรงนี้ไปดูนะ แล้วก็เรางัดกลับขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าทำไมเราต้องขยายโซนนะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้เห็นไหม ขออนุญาตลบจุดเข้าก่อนเลย อันเนี้ยเราขยับไปชิดเนื้อนะครับ เพราะว่าโซนมันขยายนะ แนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะขยายขอบเขตได้นะครับ เพราะว่าแนวรับแนวต้านมันไม่ไม่อยู่กับที่นะ ไม่อยู่กับที่นะครับ มันสามารถเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ นี่เห็นไหม มีจังหวะที่งัดตรงเนี้ย อ่า มีจังหวะที่งัดกลับตรงเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเข้านะ ที่ถ้าใครเฝ้าได้ตังค์นะครับ อ่า ผมเปิดให้ดู เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าไอตัวภาพนะครับ ไอตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันก็อยู่โซน คือก็ไม่ ไม่ ไม่ลงมาแตะ ไม่ลงมาแตะ oversold ใช่ไหม ก็คือลงมาไม่ ไม่ถึงแบบ ไม่ถึงจุดที่บางคนอาจจะมองว่า เอ้ย มันยังไม่ถึงไว้รออีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราซูมไปดูใน time frame หนึ่งนาที <laughs> คือถ้าใครเล่นสั้นเนาะ ก็อาจจะดูหนึ่งนาทีนะ แต่ว่าถ้าดูหนึ่งนาทีเราจะเห็นอะไรเยอะมากนะ เนี่ยครับ มันจะมีชุดหนึ่งที่ใครชอบชุดเล่นสั้น ก็จะมีจังหวะตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า จังหวะที่ราคาเนี่ยนะครับ เริ่มบีบกรอบ บีบกรอบ แล้วก็งัดขึ้น ทุบลง งัดขึ้น จังหวะเนี้ยไม่ ไม่ คือไม่ควรพลาดแหละนะครับ ชุดแถวๆเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนะ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนสังเกตนะว่าราคาลง ลง ลง ทำโลต่ำลง แต่ว่าดูนะครับ indicator อาร์ เอส ไอ ไม่ทำ low เนี่ย ดังนั้นมันเกิด divergence ใช่ไหมอ่า เกิด divergence นะครับ แล้วก็ราคางัดกลับขึ้นมาตรงเนี้ย ถ้าเรา bet เนี่ยนะครับ เราลองนับดู หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เฮ้ย test สามรอบแล้ว รอบเนี้ยอาจจะไปจริงแล้วเว้ย ใช่ไหมครับ อาจจะไปจริงแล้ว แล้วก็คือผมก็เผื่อใจไว้ ถ้ามันไม่ไปจริงเนี่ย เราก็สามารถ <coughs> ขออภัยนะครับ เราก็สามารถวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งหกเก้าหก ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็น low นะครับ มันเป็น low ใช่ไหม เราเอาตรงเนี้ย คือ ไอ้พูดผิดนะครับ มันเป็น low เก่าที่เคยเป็นแนวรับตรงนี้ เห็นไหม อ่า เคยเป็นแนวรับใช่ไหม เราก็เล่น เนี่ย stop loss ไม่กว้างนะครับ จังหวะนี้คือง่ายอีกหนึ่งจังหวะนะครับ อีกหนึ่งจังหวะ แต่ว่าบางคนก็จะ บางคนอาจจะถามว่า เฮ้ย แล้ว แล้วทำไมถึงตัดสินใจเล่นโซนนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมี คือมัน มันตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมที่ราคานะครับ เกิดการทะลุนะครับ ไอตัว trend line ฝั่งขาลง แล้วก็เกิดการวิ่งขึ้นไปทำลายโครงสร้างของกราฟที่เป็นขาลงตรงนี้แหละ ดังนั้นเหมือนว่ามันกำลังจะสร้างเทรนใหม่ แต่ว่าคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเทรนอะไร แต่ว่าตรงนี้มันเป็นจังหวะที่มัน bet ลุ้นได้ว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็น low ของขาขึ้นชุดใหม่ เราถ้าเรามาเล่นตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดเข้าที่คุ้มค่า เพราะว่าอะไร มันจะเป็นลักษณะการเล่นที่เราเนี่ยนะครับ buy on dip ใช่ไหม buy จังหวะที่ราคาเนี่ยมันย่อตัว แล้วก็มันจะเป็นชุดใหม่ ถ้ามันเป็นชุดใหม่จริง มันแรงนะครับ แล้วเราเอา Fibo นะครับ มาวัดนะครับ กลางนะ ถ้าเราเอา retracement มาเนี่ย <coughs> เราก็จะเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยลงมา test บริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีใช่ไหมครับสำหรับ Fibo เนาะก็ถือว่าเป็นตัวราคาที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมพูดถึงจุดที่เป็น the best ผมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยอะถ้าเราไม่ทันตรงนี้เราไม่ต้องเล่นและไม่ใช่นะครับ คือตรงนี้เป็นจุดเข้าที่เป็น the best ถ้าใครดูภาพเล็กก็จะทัน แต่ว่าถ้าใครไม่ทันไม่เป็นไร ก็ตรงนี้แทนดูนะครับ ตรงนี้เราตีเส้นกดตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะกดอ่ะอันนี้ผมลบแล้วนะอ่ะเพราะว่าตอนนี้ราคามันปรับตัวขึ้นมา มันเจอเส้นนี้ อันนี้ก็เป็นจังหวะอีกหนึ่งจังหวะที่ถ้าใครถือตรงนี้มาได้เปรียบ ตรงนี้อาจจะวัดเลย ก็คือวัดลุ้นถ้ามัน break out ได้ไปเลยนะครับ แล้วดูราคานะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ปึกปักปึกปักเห็นไหมครับ หลุดไปเลยนะครับ เมื่อหลุดไปเลยแบบนี้หมายความว่าไง จุดเข้าตรงนี้ ถ้าใครเข้า buy ตรงนี้ จุดเข้าปลอดภัยแล้ว ได้เปรียบแล้ว มันอาจจะเป็นจุดที่เรา bet บนความเสี่ยง แต่ว่าบนความเสี่ยงที่มี stop loss ที่แคบ ผมถือว่าเล่นได้หมดนะครับ แล้วถ้ามันไปถูกทางเนี่ย มันเบรก มันหลุดไปได้ จุดเข้าเราจะปลอดภัยนะครับ อ่า จุดเข้าเราจะปลอดภัยมากขึ้น อันนี้ก็มันแล้วแต่มุมมองเนาะ ในจังหวะบนการเล่นนะครับ เนี่ย ถ้ามันไปจริงตามที่เราคิดเนี่ย เนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันเกิดโครงสร้างของ uptrend ชุดใหม่ที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละใช่ไหม อ่า อันนี้คือเนี่ย ดังนั้นการเทรดครับ ถ้าเรามีมุมมองแบบเนี้ย เราจะได้ชุดนี้ ชุดที่แรงที่สุดของวันนะครับสำหรับฝั่งขาขึ้นใช่ไหม กราฟก็ยังไหลขึ้นไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่บอกให้เราออกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามันเป็นขาขึ้นแบบนี้ไปแล้ว ดังนั้นถ้ามันจะทำลายไอตัวชุดที่เป็นขาขึ้นชุดเนี้ยว่าเฮ้ยมันไม่ขึ้นจริงหรอก มันต้องอะไรครับ มันต้องเนี่ยลงมาทะลุโลตรงนี้ให้ได้ใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยเราดันไปได้จุดเข้าที่เป็นโลพอดี เออ เอาดินะใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นจุดเข้าที่สวยที่สุดนะครับ แล้วก็ราคาไหลขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจุดที่ขึ้นไปตรงนี้มันเริ่ม มันเริ่มดูแบบถึงโซนที่มีโอกาสที่จะมีแรงขายเข้ามาแล้ว เพราะว่าบางคนก็จะมองเป็น pattern คิว เอ็ม ได้ใช่ไหมครับ อ่า แบบ เฮ้ย คิว เอ็ม ป่าวะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เราอาจจะเก็บกำไรโซน โซนบนตรงนี้ไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราตี trend line ประคองเส้นเนี้ยนะครับ มันมีจังหวะที่ราคามันหลุดนะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือถ้าใครแบบไม่ได้เฝ้าก็อาจจะปล่อย run ไป เพราะว่าจุดเข้าสบายแล้วนะครับ สบายแล้ว จุดเข้าลอยใช่ไหม เราก็ปล่อยไปก็ได้นะครับ ปล่อยไปก็ได้แบบลุ้นให้มันให้มันสะสมสะสมแล้วก็ run ขึ้นไปต่อ แต่ว่าถ้าใครเล่นสั้นก็ต้องเก็บกำไรตรงนี้ แต่ว่าจะไปเก็บกำไรตรงนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งนะ <laughs> ใช่ไหม เข้าตอนประมาณสองทุ่มครึ่งไปออกตอนตีหนึ่งนะครับ อ่า แต่ก็ก็คือขึ้นอยู่กับเราไงว่าเราว่างดูไหม ถ้าไม่ว่างดูก็ก็ต้องถือไปต่อนะครับ ถือไปมันก็ไม่ได้ไปไหนมากครับ มันก็อยู่แถวเนี้ย เห็นไหม ราคาก็ยังอยู่แถวเนี้ยนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นกราฟทองคำนะครับของเมื่อวานนะ ก็มีจังหวะการเล่นก็จะจะเห็นนะว่าจะสลับหน้าแหละ วันอังคารเล่นชุด sell ใช่ไหม แต่ว่า วันพุธเล่นชุด buy อ่ะเรามาดูเหตุผลเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมชุด buy ของวันวันวันพุธเนี่ยถึงได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเนี่ย break out ใช่ไหมทำลายโครงสร้างขาลงนะครับ แล้วก็มีแนวรับมีอะไรให้เราเล่นสวยใช่ไหม แล้วลองไปดูไอตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ไอตัวดัชนีของค่าเงินดอลลาร์นะว่าเราดูความแข็งค่าอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า วันที่ผ่านมากรอบที่ผมให้ไปนะครับ กรอบที่ผมให้ไปเนี่ยราคานะครับมันไปอยู่โซนบนใช่ไหมอ่าไปอยู่โซนบนแล้วก็ไอโซนบนตรงเนี้ยเราจะเห็นนะครับอ่านี่ของเมื่อวานใช่ไหมเนี่ยนะครับตอนที่ไปอยู่โซนบนเนี่ยเราลองสังเกตนะครับไอตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับมันไม่ขึ้นตาม ดังนั้นมันมีความขัดแย้ง divergence อยู่ เมื่อมันเกิด divergence เนี่ยนะครับถ้าราคามันไม่ขึ้นจริงแบบ มันไม่ขึ้นแบบปี๊ดเลยนะ จังหวะนี้ไม่ขึ้นปี๊ดเห็นไหมมันขึ้นไปแค่แบบขึ้นไปแล้วก็ fall ลงมา ขึ้นไปแล้ว fall ลงมา จังหวะที่ fall ลงมาตรงนี้นะครับ มันเป็น timing เดียวกับจังหวะที่ทองคำนะครับ งัดขึ้นไปตรงนี้ เห็นไหม เราเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมครับ เราเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้ว่า เอ้ย โอเค ไอตัว ดี เอ็กซ์ วาย false break ด้านบน ทองคำงัดโซนล่าง เนี่ยครับ มันก็เลยเป็นที่มาหนึ่งชุดนะที่ช่วยเพิ่มนะครับ confirm นะครับ ว่าเฮ้ยจุดเข้าของเรามัน safe นะครับ มันมันดูแล้วเออมันมีอะไรนะ เพราะว่า ดี เอ็กซ์ วาย มันกำลังจะลง ถ้ามันกำลังจะลงมันหมายความว่าดอลลาร์กำลังจะอ่อนค่า แล้วดอลลาร์ที่กำลังจะอ่อนค่า มันเลยส่งผลให้ทองคำมันปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่ผมคิดว่าเอามาแชร์ให้ในวันนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับที่เป็นตัวต่อเนื่อง พวก ยู เจ ก็ยังเห็นเนาะว่ายังปรับตัวขึ้นแต่ว่าก็มาปรับตัวลงนะครับ คือคือเริ่มเริ่มลงตรงนี้นะครับ ใครที่เล่นช่วงกลางวันก็คือยังเป็นจังหวะต่อเนื่องใช่ไหมเนี่ย ตลาดเปิดมาปุ๊บนะครับวันพุธที่ผ่านมาตลาดเปิดมาก็ลุยต่อใช่ไหมต่อเนื่องนะครับ เป็นจังหวะต่อเนื่อง ก็คือมันก็ยังมีจังหวะเนี่ยนะครับ ออกข้าง false พูดผิดนะครับ false false โซนบนเนี่ยตรงเนี้ยจะขึ้นขึ้นไม่ได้ทุบกลับ แล้วก็ออกข้างกึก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 จังหวะเนี้ยนะครับ เราก็เล่นจังหวะ break out ตรงนี้ได้เห็นไหมเก็บสั้นๆครับ เก็บสั้นๆ ถ้าใครเห็นนะ แต่ถ้าใครมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับ เลี่ยงก็ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่ด้านล่างตรงนู้นเลยนะครับ จึงเป็นที่มาว่าสำหรับผมผมถือว่า คือคือเราถ้าเราเทรดนะเราก็พยายามโฟกัสณเวลานั้นว่ามีอะไรรองรับหรือเปล่าถ้ามันมีกรอบอะไรสวยๆแบบนี้เราก็เล่นเล่นไปเถอะครับ เล่นเล่นไปเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เราเก็บสั้นได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราเล่นชุดไหนเนี่ยให้เราดูว่าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงณเวลานั้นเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราเล่นใช่ไหมราคาปรับตัวขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าชุดเนี้ยเฮ้ย ราคามันเริ่มแบบ เออเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะเนี่ยขึ้นไปเริ่มไม่ไหวแล้ว เรา อาจจะเก็บกำไรตอนที่กราฟเริ่มหลุดโลตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับให้เราเล่นลักษณะนี้จะจะโอเคนะสำหรับผมนะครับในการเล่นสั้นเนาะ ก็ดังนั้นไอตัว ยู เจ ของเมื่อวานก็ ยังไม่ใช่ จุดเข้าที่ดีอะไรเพราะว่าจุดเข้าที่ดีผมให้ไปตั้งแต่วันก่อนหน้าก็คือวันอังคารใช่ไหมวันอังคารเนี่ยมันมีจังหวะเบรกตรงเนี้ยถ้าเราถือเนี่ยเราถือรันไปเลย ใช่ไหมเราถือรันไปแล้วก็มาออกจริงๆก็คือออกแถวแถวนี้ก็ได้ หรือว่าบางคนก็ยังถือต่อได้นะถือต่อก็คือวัดโลตรงเนี้ย ห้ามหลุดโลถ้าหลุดโลตรงนี้ก็คือเก็บกำไรหมดอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ อ่ะโอเคครับดังนั้นตรงนี้ก็แชร์ตัวต่อเนื่องให้นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดนะครับที่ผมดูแล้ว จุดเข้าทางกราฟเทคนิคไม่สวยแต่ว่าวิ่งแรงก็คือน้ำมันนะ ยู เอส Oil นะครับอันนี้ก็ มาดูชุดที่มันปรับตัวลงแรงตรงนี้นะครับตอนปรับตัวแรงตรงนี้ ลงแรงตรงนี้นะครับ มันเป็น สำหรับผมนะผมไม่เล่นนะครับผมไม่เล่นแต่ว่าผมมาเก็บเคสให้แล้วกันเพราะว่า อนาคตเผื่อเจออีกนะครับคือให้เรารู้ไว้ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ย อ่ะเนี่ยผมก็ตี trend line เส้นกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> ตีแนว ปึ๊บนี่แนวต้านผม <coughs> ผมก็คิดว่าเฮ้ยราคามันปรับตัวขึ้นมาถ้ามันมา test แนวต้านตรงนี้ผมจะหาจังหวะ sell ใช่ไหมแต่ว่ามันมาไม่ถึง มันมาไม่ถึงเห็นไหมครับมันขึ้นมาไม่ถึงแล้วก็ เนี่ยก็ไหลลงไปเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบนี้ผมก็ไม่เล่นนะเพราะว่ามันมาไม่ถึงผมรอแค่เฮ้ยมึงขึ้นมาแตะ target ให้หน่อยถ้าแตะปุ๊บกูเอาเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้มาไม่ถึงนะครับก็สุดท้ายราคาทิ้งตัวนะแล้วก็จังหวะ แถบเนี้ยมันก็เป็น คือมันเป็นจังหวะที่ผมไม่ได้เล่นแหละนะผมไม่เล่นเพราะว่าผมอยากได้ราคาที่ดีเนาะมันก็เลยทำให้ผม คือผมก็พลาดตรงนี้ไปแต่ว่าผมก็ไม่เสียดายนะเพราะว่าจังหวะที่ทิ้งตัวเนี้ยตอนเบรกตรงเนี้ยผมกะว่าเออถ้ามันเบรกตรงนี้เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นลงก็ได้แต่ว่าจังหวะเบรกตรงเนี้ยมันก็ทุบลงไปแรงๆเลยนะครับทุบแบบทีเดียวเลยปัก นะ ก็เลยไม่เล่นนะครับก็ถือว่า สำหรับนะครับ น้ำมันก็ไม่มีอะไรนะส่วนโซนด้านล่างตรงนี้ผมก็ คือจริงๆมันก็ อืมอ่าแชร์แชร์แล้วกันมันก็ได้อยู่นะ มันก็พอได้อยู่ <coughs> โอเค ตรงนี้นะครับ พอได้อยู่ เพราะว่าถ้าเราตีเส้นกดตรงนี้มาปุ๊บ นี่ เห็นไหม ราคามันเริ่มแบบบีบอัด บีบอัด แล้วก็สุดท้ายก็ break out ใช่ไหม break out นะครับ มาย่ำตรงนี้ เนี่ย แถบเนี้ย จริงๆเป็นจังหวะที่ buy ได้นะ อ่า buy ได้ เพราะว่า stop loss ก็แคบใช่ไหม stop loss ที่ low ปุ๊บ กราฟยก เพราะว่าจังหวะยกตรงเนี้ย เหมือนว่ามันเกิดการเบรกไอตัวกรอบแคบตรงนี้แล้วเบรกเพราะว่าตรงเนี้ยทำ high ใหม่ สูงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ย่อลงมา ย่ำ low งัดกลับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ buy สวย อีกจังหวะหนึ่งนะ แต่ว่าจังหวะ sell เนี่ย ไม่มีแบบสัญญาณทางเทคนิคแบบชัดๆนะครับ แต่ว่าไอตัวที่ผมลองไปหาข้อมูลมาชัดสุดก็จะมีไอตัว hidden di นะ hidden di ชัดที่สุด พอเราซูมมาตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่า ตัว high ชุดเนี้ยมันอิงกับตรงนี้ใช่ไหม แต่ high ชุดเนี้ยมันทำสูงขึ้นเห็นไหมอ่า แต่กราฟจริงทำต่ำลงนะ อ่า กราฟจริง high ต่ำลง แต่ว่าใน อาร์ เอส ไอ เนี่ย high สูงขึ้นนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดที่สุดแล้วนะครับ ถ้าใครเห็นในตัว hidden divergence ตรงนี้ก็คงได้เทรดนะ แต่ส่วนตัวผมไม่เล่นนะครับ ก็ถือว่าเก็บไว้เป็นบทเรียนนะ โอเคครับ ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็มาแชร์ สาม ตัวต่อเนื่องนะครับ ที่ที่มันน่าสนใจนะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ต่อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ